นี่คือช็อกโกแลตที่มิสเตอร์บีทบอกว่าอร่อยที่สุดในโลก มิสเตอร์บีทจะโกหกผมหรือเปล่า มาพิสูจน์กันครับคิทแคท หักง่าย ขมหวานกำลังดี เอาไป 5 ดาวดาสตัดมาให้เรียบร้อย หยิบกินได้เลยครับ เหมือนจะหวานแต่ก็ขมหน่อยๆ เอาไป 5 ดาว Little Spot มาเป็นชิ้น ติดฟันกำลังดี เอาไป 4 ดาว Lindt Excellence มาเป็นแท่ง หักง่าย ใครซื้อกินระวังด้วย ขม 5 เต็ม 10 หวาน 10 เต็ม 10 เอาไป 4 ดาว Dairy Milk กลิ่นช็อกโกแลต เปรี้ยว เอาไป 3 ดาว เอลซี่ ข้างในมีถั่วเคี้ยวมัน เอาไป 4 ดาวสองอันสุดท้ายครับ Hershey vs Feastables ชื่ออ่านยากครับ Hershey กลิ่น dark choc เข้มข้น ตรงช็อกโกแลตมีเขียน Hershey สวยงาม มีความหวาน มีความช็อกโกแลตผสมกันลงตัว เอาไป 5 ดาว สุดท้าย Mr. Beast ขึ้นเครื่องมาไกลครับ จากอเมริกาเลยละลายนิดนึงกลิ่นช็อกโกแลตเข้มข้น ไม่ขมมากเกินไป ไม่หวานมากเกินไป ขมหวานเข้ากัน เอาไป 5 ดาวมิสเตอร์บีทกดติดตามผมด้วยถ้าดูอยู่ปึ้ม